น้องเคยได้ยินเสียงในหัวของเราไหม ที่มันพูดว่าเธอไม่ดีพอ และเสียงนั้นมันอาจจะไม่ใช่เสียงของเราจริงๆเสียงที่มันพูดกับเราว่า เรากับเขามันคนละชั้นกัน วันนี้เราอาจจะเคยร่วมอุดมการณ์กันมาหรือเราอาจจะเคยเป็นเพื่อน บุกป่าฝ่าดงทำกันมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่ วันนี้เขาอาจจะสำเร็จไปก่อนเราแล้ว เราก็รู้สึกว่า เขาคงไม่อยากที่จะคบเราหรอกเพราะเรามันก็เป็นแค่โค้ชธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเราก็มีแค่ ผู้ติดตาม หลักหมื่น รวมๆกันหลายๆโซเชียลก็แค่นั้นแหละแต่เพื่อนของเรามี ผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านคนเขาคงไม่อยากจะคบกับเราเสียงเหล่านี้ มันไม่ใช่เป็นเสียง ของเราแต่มันเป็นเสียงของแพทเทิร์น มันเป็นเสียงของสคริปต์มันเป็นเสียงของพิมพ์เขียว ความเชื่อผิดของเราซึ่งมันเกิดขึ้นจาก อาจจะเป็นเสียงของ คนในครอบครัวพ่อแม่ สังคม หรือความเชื่อต่างๆที่ อยู่รอบๆตัวเราแล้วเราได้ยินและในวันนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เกี่ยวกับการโปรแกรมจิตหรือการที่เราจะต้อง ดูแลพิมพ์เขียวของเราเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ เป็นพิมพ์เขียวการเงินของเราบางคนหาเงินยากหาเงินหาเท่าไหร่ก็ หาไม่ได้สักทีหรือทำไปเดี๋ยวประสบความสำเร็จจับเงินล้านแล้วก็กลับมาเจ๊งอีกเพราะเรื่องเหล่านี้นี่เองที่เราไม่รู้ว่ามันมีความเชื่อผิดของเราบางอย่างที่มันยังคงทำงานอยู่ลึกๆๆๆๆข้างในโดยที่ เราไม่รู้ตัว ถ้าเรารู้ตัวก็คงจะดี ภารกิจของวันนี้สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ติดตามกันมาวันนี้ให้เราถ้าเราได้ยินเสียง ที่เป็นเสียงขึ้นมาว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเสียงนั้นไม่ได้นำพาให้เราไปประสบความสำเร็จไม่ได้เพิ่มพลังให้กับเราได้ยินแล้วก็รู้สึกแบบหมดไฟท้อถอยรีบจดใส่กระดาษไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นมา แล้วทำให้เราหมดแรงให้เราจดใส่กระดาษเอาไว้เพราะเดี๋ยวเราจะมาแก้พิมพ์เขียวแล้วใส่ ความเชื่อที่ถูกต้องเข้าไปง่ายมากๆเลยนะคะก็ใครก็แล้วแต่ที่เจอคลิปนี้กดติดตามกันไว้ กับเพจ Newme ถอดรหัสลับความสุขสู่อิสรภาพทั้ง6ด้านของชีวิตเลยทีเดียวนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า